สู
ไม่มาสิครับ
ฮะ มาเลยนี่มันบกัดเอื้อนกันมาด้วยฮัน มันบกัด โบโบมานี่โบ มาใช่นี่
มาจากบ้านดอนครับ
บ้านดอนแพงนี่
ครับ
โอ้ เอา เจะเลย มาพี่ถอดเกิบมา มาเลยน้อยมาเลย บ่บ่บ่มันบกัดพันนี่นะ มันกัดแต่คนหน้าตาดีตัวมึงกูได้ระวังอยู่นี่
คนน่ากลัว
เออคนหน้าตาขี้ร้ายคือสูงมันบกัดดอก เบิ่งว่าปานใส่เบ็ดกบมานี่ ไม่อยากนี่ มาใช่คือเป็นอันนี้
มันรู้ขี้ตม
ดูขี้ยังมา
รู้ขี้ตมมันฝนตกมัน
ขี่อะไรมาเนี่ย
ซาเล้งครับ
ขี่ซาเล้ง
ซาเล้งมากี่คน
สามครับ
มาสามคน
มาสามคน
ครับ
อันนี้ชื่อว่าอย่างนี้ ฮะ
มาอยู่ครับ
มาอยู่ โอ้โบ ออกไปลูก get out มาอยู่ โอ้หน้าตามึงบ่เป็นมาอยู่อ่ะ มันคืออย่างวะมาใส่เบ็ดมึง <laughs> อันนี้ได้ซื้อยัง
ชื่อพอครับ
พอดโอ้โหเด็กน้อยของมึงได้ซื้อมวนเนาะ นี่เด้
ชื่อพีทครับ
พอดพีทมาอยู่เบิ่งแม่ กูเครียดให้แม่กูได้สัก กึ่มไปใช่ไหม โอ้ย อืมซื้อมันม้วนก็มีเนาะ อืมบัดแต่ว่าเท่ามานี่ซื้ออันนี้ม้วนเด้พ่อใหญ่กึ่มก็ม้วนเองบ่
เออไม่กลับ
บัดตัวเท่ามานี่บ่ม้วนเด้ อ่ะคุณตามาอยู่เหรอมันก็บ่คือเลยเนาะ เอ้ามายังเหตุผลมายัง
มาเอาสติกเกอร์ครับ
มาขอสติกเกอร์
ไปหาประธานฮ่างอยู่รีสอร์ทหัวหิน
ครับ
ไปหาอยู่รีสอร์ทไม่เจอแล้วมานี่
ครับ
ครับ
รู้ได้ไงว่ามีสติกเกอร์
ไม่รู้ครับผมผมขี่มาครับ
ไม่รู้ครับ
เออมาเลยขอมามามาดู เอาจะเอาไปติดตรงไหนถ้าได้ไปแล้วนี่
เอาไปติดรถ
ติดรถเหรอเอาคนกี่แผ่น
กี่แผ่นก็ได้
อ่ะคนละสองแผ่น ติดส้วมติดอะไรได้หมดนะห้องน้ำข้างในนะ เด้อ อ่ะนี่ก็สองแผ่น
ขอบคุณครับ
พอดอันนี้พีทใช่ไหม
ครับ
อันนั้นมาอยู่
ครับ
กูยังข้องใจกับชื่อมึงอยู่นะ กู มึงบอกแม่นมาอยู่หำ โอ้ยหน้าคืน ก็หมักโจ๊กบินนี่ไหม เออ หน้ามึงคือสเตอร์มอเตอร์ไซค์นี่ไหม ก็จะมาอยู่ได้จะไหน ยอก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 ใหญ่ขึ้นมาโลดได้นี่ อันนี้พอด พีท กึ่มโอ้โหโดดกันขนาดเลยจู เออ ไปลุยใส่มานี่
ลุยขี้ตม
ลุยที่ตม
มันผ่านมินมีขี้ตมก็เลยลุย
บ่ ตั้งใจมาเอานี้สนี้เนาะ
ครับ
เอาไม่ได้เรียนหนังสือแล้ว
เรียนครับเรียนครับแต่ยังไม่เปิด
อ๋อปิดเทอม อ๋อปิดเทอมอันนี้อยู่ปไหน
ปสาม
ปสามอันนี้นะ
ปห้าจะขึ้นปหกครับ
ปห้าอันนี้ปไหน
ปห้าจะขึ้นปหกครับ
โอ้นี่เท่ากันเลย อันนี้เรียนอยู่โรงเรียนไหน
อนุบาลอนุบาลแพง
บานบ้านแพง
เรียนเดียวกันกับมันนี่ เห็นเคยเห็นมันนี่ไหม
ไม่เคย
ไม่ครับ
นี่นี่มันนี่อยู่หนึ่งทับหนึ่งฝากฝากดูแลมันนี่ด้วยนะ
ครับ
ฝากดูแลลูกประธานด้วย อืมมีอะไรหลังห้องน้ำก็เรียกเรียกกัน แบ่งปันกันนะ อืมต้องมีแหละหลังห้องน้ำน่ะ ใช่ไหม เอาหมอ อย่าไปทำนะไม่ดีนะตั้งใจเรียนก่อนผู้แซ่ผู้สาวก็จะเพิ่งมีเรายังเด็กอยู่
ผมมีแล้ว
ผมมีแล้วอ่าโอ้ยน้อย กูว่ามันปลดนามึงมึงมีนะติ โอ้ย นี่คนเราไม่ได้อยู่ที่หน้าตาเนาะมันอยู่ที่คารมและทรงผมบุคลิกร่างกายการวางตัว นั่นบอกแต่ทุกวันนี้มันอยู่ที่เงินนะ ตั้งใจทำงานหาเงินให้ได้เยอะๆดูแลพ่อแม่แล้วค่อยมีโอเคเนาะ
ครับครับ
อ้ายยังไม่ได้มีผู้สาวเด้สมัยเรียนนะ อืมประธานนะอุ้ยอ้ายมาซะ <laughs> โอ้เท่าพอตายยังเงินอ้ายอยู่ประธานไม่มีผู้สาวนะสมัยเรียนนะ มีแต่ผู้บ่าวประธานนะ อืม อ้ายอีห่ามึง หัวเออดีดีดี พากันมาแล้วมัดระวังนะขี่รถเนอะ
ครับ
อืมขากลับกับเมื่อเส้นน้อยเนาะเมื่อบ้านหัวหาดเนาะ
ครับ
อ่ากลับทางบ้านหัวหาดนะอย่าไปขึ้นถนนหลวงนะ
ครับ
อันตราย อืม อ่ะเอาไปเผื่อเพื่อนด้วยใครอยากได้อ่ะ
ครับ
แจกเพื่อนด้วย
บางคนละสองใบ
ได้ อืมส่งประธานฮ่างส่งใจไม่ทิ้งกันเห็นไหม
มีสี่ใบ
อืมส่งกำลังใจให้กันใครที่กำลังท้อกำลังนั่นอยู่เอาสติ๊กเกอร์ไป เห็นลูกประธานฮ่างก็จะมีกำลังใจในการทำงานสู้ชีวิต
มีขวัญกับ
ขวัญ
บ่แจกเลยอิ่มผู้แล้วก็ขวัญเลโอ
อืม เอออุ้ยอิ่มภูขวัญลีอูมีแต่ซื้อมันม้วนเนาะหมู่ที่ตัวเนาะ
เป็นคน
ลูกหลานผู้ใดมี ลูกลูกผู้ใดพ่อพ่อตัวซื้อยัง
แม่หาเมียแม่หาผัวใหม่
อ๋อโอกยาเพิ่นเรื่องของผู้ใหญ่ ถามที่ถามเนี่ยเพราะว่าบางทีอาจจะเป็นลูกของเพื่อนประธานก็ได้ประธานมีเพื่อนอยู่บ้านดอนเยอะ มึงจักบักแดงบ่
รู้จักครับ
รู้จักไอ้หัวอีตาหัวแดง
หัวแดงอ่าบักหัวแดง
ไอ้แฝดน้องของ
เอ่อแฝดแฝดเอบุ๋มกับอะไรก็ บอสบ่ บอสกับโบ๊ทเนาะ
ครับ
อืมอ่ะ
ได้ข่าวว่าประธานฮ่างไปแจกสติ๊กเกอร์อยู่
ในงาน
คอนเสิร์ต
อ๋อไปคอนเสิร์ตแล้วไปแจกสติกเกอร์
หวาน
เออ
ผมไม่ได้ไป
ผมไม่ได้ไป
ตาบอกให้ไป
มันไปไม่ได้มันเป็นงานคอนเสิร์ตเด็กอยู่
ไม่จริง ไม่จริงเขาบอกว่าให้เด็กเข้าฟรี
เด็กเข้าฟรี
แต่ว่าพ่อกับแม่ผมไม่ให้
แต่คุณตาไม่ไป
ถ้าเขาจัดอีก
ไป
อาดีเลยแหละไม่ต้องไปมันอันตรายลูกเบื่อเขาตีกันนั่นนี่คอนเสิร์ตมันยังเด็กอยู่
ปี
เดี๋ยวเดี๋ยวถึงลูกหลง
เออเดี๋ยวถึงลูกหลง รับเลยบอลนี่
ครับ กลับแล้ว
เอากินแตงโมก็ไปไหน
ไหน
กินบ่
พี่ล็อก
อ่านั่งค่ะ เออมานี่เอาแตงโมแบ่งเพื่อนกินนะลูก
ด่ากันไป
เอามานั่งตรงนี้นั่งตรงนี้
ใจเย็น
อ่านี่นั่งนี่นั่งนี่
นั่งนั่ง
มาลูกนั่งนี่ อันนี้ พอด
ครับ
นี่พีทอพีทนั่งฝั่งนู้น เออลูกมา
อย่าอย่าเย็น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 ใจเย็นก็ได
ถ้าถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์หรือวันหยุด
้
ช่วงช่วงเปิดเทอมนะ
ครับ
ก็ มาเล่นกับมันนี่ได้นะลูกท่าน
ครับ
เพราะว่ามันนี่นี่
ไม่มีเพื่อน
อยู่บ้านสวนไม่มีเพื่อนเลยนะ จะกลายเป็นเด็กเขาเรียกอะไรกลัวจะเป็นเด็ก ที่ไม่มีเพื่อนนะ อ่าเอามีดมาลูก ต้องแบ่งปันนะ เอากินแตงโมก่อนค่อยกลับเลยเอาช้อนมาด้วยลูกเอาช้อนตักกินดีกว่าเอามีดมาผ่าแล้วก็ช้อนตักกินดีกว่า อ่ะน้อยนั่งตรงนี้ลง
พ่อหัวข้ามไปฝั่งไม่ต้องใช้ช้อน
เอ้ยไม่เออเดี๋ยวเอาเดี๋ยวฮะ
มักยาก
ไม่ต้องใช้ช้อนก็ได้
ไม่เอาช้อนมาตักกินดีกว่าลูกมาเอาพาเอามีดมา อ่ะขยับไปเด็กเป็นมีดมันอันตรายไม่อยากให้ การผ่าแตงโมให้ถูกวิธีนะข้อก่อน สามครั้งนะ ตึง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 อ่ะสุกแล้ว ปาดลงไปแบบนี้นะ แดงหรือเหลืองเนาะให้ทาย
เหลืองครับ
แดงแดง
เหลืองครับ แดงอ่ะช้อนตักกินดีกว่าเพื่อความปลอดภัย อ่ะ นี่แหละพี่น้องเลยมาถึงบ้านเลยนะครับ เอฟซีประธานฮ่างนี่มีทั้งเด็ก คน คนโตเด็กโตแล้วก็ผู้ใหญ่ ไปจนถึงคนแก่ แต่ไม่มีสาวๆช่องประธานฮ่างไปดูหลังบ้านนะผู้หญิง มีแค่ประมาณสามเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นเป็นผู้ชายล้วน อ้าวยังไงก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานประธานฮ่างนะครับวันนี้ประธานฮ่างจะไปถ่ายคลิปอยู่ที่กลางแม่น้ำโขงนะเป็นเกาะนะ
แล้วก็
อืม อืมเป็นเกาะนะ
จักมูครับ
อ่านัดเที่ยงนัดนัดนัดเรือไว้เที่ยงเอาสบายดีเอาสบายดีดิ คุณสบายดีกล้องมองกล้องสบายดีเจ้าบ๊ายบายเลย
สบายไปดี บ๊ายบาย
อ่ะกินลูกอ่ะกิน